ค้าขาย
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ
สับไหวขาย
ไม่เท่านะ
เบิ่งแม่ยายกับหลานหยอกกัน ใส่นาฬิกาไปเปลี่ยนถ่านให้มื้อนี้อ่าใส่แม่ใส่ให้มันเบิ่งดู
ใส่บ่ได้ละล่ะ
เออ
โอ้ยไปเบิ่งแหน่อืม
เบิ่งดู
เปลี่ยนถ่านนาฬิกามาให้ก๋วยเจ๋งก๋วยเจ๋งใส่แล้วมัน เอาเอาสายมันออกพร้อม ใส่ใส่
สายมันก็บ่ได้เอามาจากพ่อแม่นบ่
เอามา
เขาให้เบิด
เออก็เอาต่ออีก
เดี๋ยว เดี๋ยวไปต่อ
ก็ต้องไม่เป็น
เป็นเอาเอา
ใส่เบิงใส่เบิงมันขับบ่
ครับเท่
เอ้ย คนอิหยังอยากได้นาฬิกาอันบักใหญ่นี่
ให้มันได้สักผลเถอะ
มันเด้
ๆงาน
มีการแนมหน้าอี
มึงก็เอาน้องให้เขาผลเด้อบัดนั้น
เออ เอาอิหยังเกาะ
เอาน้อง
หาพอมันพันให้มันได้ซะก่อนเถาะผลิตออกมาสิเลี้ยงให้ดอกบ่ต้องถึงมือก๋วยเจ๋งดอก สิเลี้ยงให้เอง อยากได้เด็กน้อย
เออมีสีคน
เฮ้ๆเว้าแล้วก็ได้ตัวหาพ่อพันธุ์ได้ดอก
ยังว่าอีตอนสิไปน่ะคือใส่พอดีแล้ว
ว่าคนใดอย่างนี้เต้นอนแต่สิบ่ได้ลงดิน
เออ
ผู้นั้นสิเอาไป ผู้นี้สิเอาไป
เออเด้
คือกันกับบักโอมมันละ
เพราะว่ามันตุ๊กตาใหม่
ตากระปีนไหมเหรอ
แต่อีผู้ก็ยังขี่ข้อผู้นั้นขี่ข้อผู้นี้แต่ได้
อืม
ว่าแต่ย่างเนี่ยอะขี่อ๋อขี่อ๋อ
ตุ๊กตารุ่นนี้เบิดแล้วใหญ่เบิดแล้ว
อืม อืม
อืม
เขาว่าน่ะ อั่น ข้อยคือบ่เอาลูก อั่น ข้อยก็อยากได้อยู่ เขาเจ้าว่า
มันแม่ว่า
อั่นบ่แม่นกินยาคุมโดนบ่ อั่นผู้เขาไปขูดมดลูกก็ยังมีอยู่
เออยังได้อยู่เนาะ
ก็ยังได้อยู่เดะ
อืม อันนี้พัดมันบ่ว่าแล้วเม่นเพิ่นเบิด
คนที่เขา เขาไปขูดมดลูกก็ยังมีอยู่ แต่ว่าถ้าอันนี้ก็กินยา
เบิดแล้วนะ เออ มันบ่เติกเม่นมันน่ะ
ข้อยกินยาคุมก็มาคือเก่า
ยังไปเชื่อไม่หรอก
อันไหนก็สิมาใส่แต่กระตา
เขาอยากให้ข้อยสำบายน่ะไส
จังใด จังใดจังแขนใหญ่
ว่าจะว่าเด้ว่าสำบายก็เหงาเถอะเด้อ
ไม่ไม่ใช่ เออ แม่น
ว่าสำบายก็เหงา
เห็นบ่ไอ้จงไปหาว่าซั่นก็บ่ได้
ข้อยท่าเอาลูก
ถ้า
ข้อยอยาก ข้อยอยากได้อั่น
ไปขอวัดใดวัดใด
ถ้าลูกออก
ข้อยท่าข้อยท่า
ก็บ่ได้
มึงแล้วเนาะ
เลี้ยงหลานก็พอดอก เออ
เลี้ยงหลานก๋วยเจ๋งติลูกก๋วยเจ๋ง
เออ ขอจบ
เอาสินะเลี้ยง
ป. ห้า ป. หก เอาไปเลย
เลี้ยงหลานหน้าซะเปียง
บ่
บักอ้วนๆอยู่บ้านนะ
บ่ มันสิได้อยู่บ่ฮึ
แม่นบอกไอ้ตาย
ฮะ
รู้สึกว่าท่าเลี้ยงหลานบักเจ๋งยังง่ายอันยังง่ายกว่าท่าเลี้ยงลูกคอยนะ
เออ
อ๋อ ถ้า ถ้าเลี้ยง อั่น เลี้ยงหลานนี่ลูกลูกชาย
โอ้ยผู้สาวจองเถอะเด้อ
แหม
อืมมันบานนี่แม่เฒ่าเขาก็จองเถอะเด้ออันลูกไผ่หน่อยเจ้านั่นว่าเออบ่จริงเลยนี่เนาะ
โอ๊ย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 
เมื่อนั้นไปจีบ
เออ
เมื่อนั้นไปจีบกันอยู่เถียงนาหน่อยวางไหนแน่
ฮะ ฮะ
เอามือเฮาไปสองคนนั่นแหม
ฮะ
เลยเลยเออ
ยายปล่อยให้อยู่กันสองคนแน่น่ะเปิดโอกาสให้แน่น่ะ
ยากก็ได้
ยายก็ดี
อีแม่เอออี แพ้แล้วมันเป็นมู่
อ๋อ
เปิดโอกาสอายุสองคน
แค่ แค่เพื่อนค่ะแม่เหรอ
แค่เพื่อนครับ <laughs> โอ๊ย แม่
นั่งก้มหน้า
แม่เพิ่นพอใจหวา
นั่ง
เออ
นั่งก้มหน้าก้มไผก้มมัน
อืม บ่เป็นหยังดอก เรียนไปเลย ยามถึงคราวมีมันสิมีดอกเนาะลูกหล้า
ได้ปะ
โยเอาคืออันนั้นแล้ว
ผู้สาว ผู้สาว
นิ้วมือมัน
เอาคือไอ้อันลูกนภไพ่บ้านนั่นเดี๋ยว
เออ หือ
เอาคือลูกนภไพ่บ้านนั่น
ว่าจั่งใด
อย่าเว้า
อ๋อ
เออ
อันนั้น ผู้ใด ผู้ใดสิมา อั่น สิมาสนใจเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ เบิ่งเล็บ เบิ่งนิ้วมือเด้อ นิ้วมือเด้อ
เอาอัน
คันคันไผคันคันไผสิมาอยู่น้ำมันเนี่ยคันนี่
ตื่นจักโมง
เอาคู่แต่บ่ได้สีเขาไปใส่หลักคู่แต่
แสดงว่าเฮ็ด สร้างเบิด
แต่ว่ามันเฮ็ดแนวกินแซ่บเดะ
ซีเบิดแล้ว
แต่ว่าถ้าผู้ใดเอาก๋วยเจ๋งนี่ ประหยัดแนวกินเดะข้อยว่า เพราะว่าจากกินสามคาบสิเหลือสองคาบ พากันตื่นสิบโมง
ว่าสิให้คู่แต่มาไกลไปให้
เออแม่นยามมื้อเช้าสิบ่กินแม่นบ่
อืม ก๋วยเจ๋งเฮ็ดกับข้าวแซ่บแม่นบ่น้าใส
แล้วอยู่ในหันบ่
หยัง
กระแต
ไปหน้าเหรอเด้
มันไปนาแล้ว
โอ้มันสิใส่ไปติ
เออ
โอ้ไปสิแล้วหมักไก่ไว้อยู่มื้อนก็ทอด หรือปิ้ง
โอ๊ย มื้อแลงมัก
เอาหน้าตายนี่เลยมากกระแทก
ไหวยัง
หมักไก่
คุณไม่รู้เหรอคะนี่คือต้นตำรับนะคะ
นะ
เออต้นตำรับเลยนี่
เหรอ นั่นแหละทำให้หน่อยนะคะ
โอ้ผู้ชายผู้ชายกระเตมาใกล้ให้เพิ่น
ค่ะ
อ๋อ เจ้าสิให้นายกระแตหมักไก่ ข้อยก็เลยว่าแม่นอิหยัง
แล้วมันว่าถามหาเห็นยัง
เนี่ย ต้นตำรับอยู่นี่นะคะ
ค่ะค่ะให้ต้นตำรับ
แจกสูตรเลย
แจกสูตรว่าซั้นลูกชายแฮ่งว่า
แจกสูตรเลยแจกสูตรเลยเบิ่งเบิ่งดูอันนี้ลืมเก็บ
เก็บขันมันอันนี้กินเลยเลยอย่าให้มัน
นี่
กินมันเสีย
ป๊าด
มื้ออื่นมื้ออื่นโมงหนึงเนาะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
หนึ่งโมงเหรอ
ไปวัดไปบ่ไปวัดที่สกล
เดี๋ยวต้องถาม เอ่อ ถามคุณพี่ก่อน
ไม่ยัง
อั่น ต้องฟ้าวไปกรีดยางยามมื้อแลง ต้องฟ้าว เดี๋ยวให้คุณพี่จ้างคนหยอดน้ำกรดนำ
ไปฮอดพุ่นประมาณสองโมงแล้วนะ
อืม เดี๋ยวรีดผ้าก่อนแหมเว้ย
โอ้ประมาณสอง
โอ้ยปลาสมเอ้ยเป็นหยัง
สองโมงไปท่านเนาะเอาไปกี่ไปย้อนกดแต่จักอย่างมาท่าน
เออ นั่นแหละสิบอกบอกอั่น
ปลาส้มแกเป็นอะไร
โอ๊ย บ่ได้ตายเด้อนั่นน่ะ แค่มันนอนพักผ่อนซื่อซื่อ
ใส่แต่ของข่อยคือบ่มี
เอาแล้วเจ้า
แล้วใส่เจ๋งของอยู่ทางใน
พรุ่งนี้นะคะ ใครจะไปทอดกฐินนะคะ ที่วัดไหนนะน้าฝน
วัดบ้านห้วยยาง
วัดบ้านห้วยยางนะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
นี่ มื้ออื่นสิแต่งตัวงามงามดอก
ยังบ่งามบ่
บ่ ยังบ่ได้งามเลยแต่งตัว
อ่ะเสื้อนี้แม่เสื้อตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเนาะ
เอ้า ถอดไว้ซื่อซื่อเว้ย ไผสิบ่รู้ ไผก็บ่รู้ดอกว่าเราใส่สองมื้อ <laughs>
เอาหูบานนี้ละ
เขาสิรู้บัดนี้ล่ะ เขาสิรู้ว่าแม่ใส่สองมื้อญ้อนอั่นลูกชายท้วงนี่ล่ะ
ใส่กะปินะ
เอากินกะปิกับไข่กุ้งบ่บัดนี้
เจ๋งไปเบิ่งหนูเจ๋งอันแม่นอันนั้นบ่แม่นโทรศัพท์แม่อยู่ไหนบ่
ก็โทรศัพท์จะอยู่ไรก็เจ้าข้าภาษา
เอามะม่วงมันคือสุกอะ
บ่แล้วตัวนึงน่ะ
ลบทันมาก
ตัวนึง แม่ใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย
กินมะขาม
ตัวนึงน่ะมาหามตัวอัน
เมาลูก
มันสูง
โอ้ เรือนไผซะมาม่วนแท้ตั้งแต่เช้าเช้าพู้น ตั้งแต่ตื่นขึ้นพู้นเดะนี่
ตั้งแต่ตอนแรก
เอาไปละเฉยๆ
ข้อยโลดจนได้ปิดเพลงข้อยไว้
มันสิอัดอั้นมันหมดเนาะ
อือ เขาผูกแขน
เพราะว่าเมื่อหันนี่เพิ่นบ่อยจัดงานเนาะ
อืม
ไปกันมาแล้วยังไม่สวยอยู่
ป๊าด มะ ภายในจักมื้อรู้เบิดนี่นะ
ค่อยว่าคนละได้คิดเงินจะได้ขาขายกุ้ง
มีคิดแล้ว มีคิดกับมันกินอยู่
จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าช่วงนี้เข้าสู่ช่องยายสมควรบ้านกกอกจ้า
ไข่กุ้ง
จ้า ตอนนี้ยายสิพามาเบิง
อืม
ลูกยาย
ลืม
น้องสาวยายหลานยาย
ลืมอะไร
เป็นกระเพาะ
เออ
ได้เอาเพื่อนหน้าน้ำมันนี่
อะ ก็ของเจ้าอยู่แค่นั้นเด้ข้อยเอาซองหนึ่ง
เหรอ
ไม่ได้
ว่าอันนี้
สิเอาไปผัดกุ้ง เอ๊ย ผัดไอ้ ผัด ผัดไอ้ ปลาดุก
อืมผัดเผ็ดปลาดุก
ใช้กระปูน่ะ
ฮะ
ก็นั่นล่ะว่าไปหาผักซี่ผักอันนั้นบ่เห็น
นั่นเด้พักซี่ลาวอยู่หั่นเด้อ
เด้
เนี่ย ต้นตำรับเนี่ย
ผักชีผักอีตู่
เบิ่งแต่หุ่นผัวข้อยแหน่ ผัวข้อยละอ้วนน่ะ
เอาดูดูเด็กคนนั้น ดูเด็กคนนั้นหน้าบัน
โอ้ อะไรวะอะไรวะน่ารักจังเลย โอ้ย ลูกมันคือคือแม่ค่ะแต่ว่าหนาบานเพ้อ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 
ๆมาก่อนมาก่อน
อย่าปากอย่าปากมันสิหาผัวบ่ได้
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่กันแล้ว
ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะหนูนะ
มานี่กันเร็วมานี่กันเร็ว
มาแน่
เอ้
โอ้ยอุ้มบ่
ไป
ยเป็นตาสั่งเลยเนาะ
ไหว
เออ
สัวคุณนะ
ไปสิ
บ่ไหว
คุณนะ
ไปสิเด้อบ้านนี้เขาไปหมดแล้ว
ไปว่าละว่า
โอ้เขาออกไปคุณเนี่ย
เออ
พาเลาะกัน
ไป
หนามันโอ้ยหนักอุ้มต้น
หนาบักไง
นี่ค่ะ วันนี้เราก็ อ่า หนีผัวไปชอปปิงมาเด้อมื้อนี้เด้อ อย่าปากย้านผัวเขารู้จัก
โอ้ยนี่พี่น้องอันนี้นะ
ย้าน ย้านผัวรู้จัก
นี่นะมื้ออื่นนี่ไปทอดกันน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อ ไปซื้อ เอ่อ ของเข้าบ้านนะคะ ไปซื้อของใช้เพราะว่าไม่ได้ซื้อ
นี่นะนี่นะพี่น้อง มาทำบุญน้ำกันเด้อไปบ
นานแล้ว แต่ไปบ่อยมาก แต่ไม่ไม่
่
ไม่ได้ซื้อของเข้าครัว
ไปบ่ไปทำบุญ
กินยากินก่อนอาหารก็ไม่ได้
ทำบุญนี่อยู่บ้านไหนก่อน
ก็ห้องยา
เดี๋ยว บ้านห้วยยาง
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
จังหวัดสกลนครใช่ไหม
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
มาเด้อ.